คอมเมนต์กันสนั่นเมื่อโตโน่ ภาคินโพสต์ขอโทษพระเอกคนนี้ นับว่าเป็นคู่พี่น้องที่สนิทกันมากๆระหว่างโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์และพระเอกหนัง นักร้องนุกธนดลสิริแววที่หนุ่มนุกยกให้โตโน่เป็นไอดอล เราจะเห็นโมเมนต์พี่น้องที่น่ารักน่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล อย่างล่าสุดหนุ่มโตโน่โพสต์ภาพคู่กับปายฉัตรนภาหรือปายปายโอริโอลงอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพที่กอดคอปายที่สนามบินพร้อมระบุแคปชั่นว่า ขอโทษนะนุกพอดีปายเขาเลือกเรา งานนี้ทำแฟนคลับแซวกันยกใหญ่ ทั้งบอกว่าวู้ระวังโดนเอาคืนนะฮ่าฮ่าฮ่าอายแต่พี่ปายเพิ่งลงรูปคู่พี่โตโน่ พี่นิชานะเกินต้านคนทางโน้นคงอยู่ไม่นิ่งละมั้ง เจอภาพนี้กรี๊ดงื้อน่ารักมากเป็นต้นครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ